สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ตลอดจนผู้ติดตาม เพจสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับ ครับพี่น้องนะครับ จันจ่อมอจันเข้าไปทุกคณะทุกคณะสำหรับหมากเงาะของเราเนาะนะครับ กำลังติดผลอ่อนเลยนะครับ รู้สึกว่าจะติดหลายด้วยซ้ำนะครับก็สืบเนื่องมาจากเขามีการบำรุงด้วยปุ๋ย นะครับพี่น้องโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตขึ้นเองนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องนะป้าตัว อาขันจับให้เบิดนี่ก็ ต้นเดียวเราก็กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องแต่ละช่อแต่ละช่อดูเงาะเงาะ เจ้าเงาะนะครับพี่น้องนะนะครับ เอาติดติดดอกออกผลดีปะนี่นะครับขวัญใจชาวทุ่งมีสูตรใดเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่ง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรที่ใช้แทนสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้อง หรือจะเอ่ยว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด <laughs> อ่าจริงๆกับบอสสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดแต่ว่ามันใกล้เคียงกันนะครับ มันคุณสมบัติคล้ายๆกันคล้ายๆครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำเศร้าเข่ากับสิบหก สิบหก สิบหกนั่นแหละนะครับ อันนี้จะใกล้เคียงกับสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนั่นก็หมายถึงว่า มีธาตุอาหารโตหลังค่อนข้างสูงหรือโพแทสเซียมนั่นเองนะครับ เอาขวัญใจชาวทุ่งได้มาจังใดเฮ็ดจังใดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ นะครับเพื่อเอามาบำรุงหมากเงาะของเรานะครับนี่ติดหมากอ่อนแล้วนี่นะครับนี่นี่นี่ นะครับติดหลายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาของปุ๋ยน้ำสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดหรือสูตรที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ เอาเมื่อเดือนก่อนนะครับหลายท่านถ้าติดตามจะเห็นว่าขวัญใจชาวทุ่งได้ปรุงปุ๋ยสูตรหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ ปุ๋ยสูตรโพแทสเซียมสูงนะครับพี่น้องนะครับ นี่แหละก็คือปุ๋ยที่ชาวทุ่งปรุงขึ้นมาได้จริงๆก็ได้เอามาใส่อยู่เรื่อยเนาะนะครับ แล้วมื้อนี้จะเอามาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับนี่ มีส่วนผสมอย่างแน่นะครับก็ส่วนผสมก็มาจากไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆที่มีโพแทสเซียมสูงนั่นเองเช่นน้ำขี้เถ้านะครับพี่น้องน้ำขี้เถ้านะครับแล้วก็ ปุ๋ยหมักจากเปลือกไข่นะครับ เอาก็กันเอาแต่กองเอ่อกันเอาแต่น้ำมันมา แล้วก็ ปุ๋ยหมักกากกาแฟนะครับปุ๋ยหมักกากกาแฟนะครับก็มีโพแทสเซียมสูงฉะนั้นเป็นปุ๋ย น้ำสูตรโพแทสเซียมสูงจึงเป็นปุ๋ยที่เหมาะกับ ไม้ผลช่วงกำลังติดดอกออกผลหรือกำลังติดผลอ่อนนะครับเพราะว่าโพแทสเซียม จะช่วยทำให้ผลโต รสชาติดีสะสมแป้งสะสมน้ำตาลเลี่ยงผลว่าเถอะนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับไนโตรเจนจะบ่สูงนะครับ เนื่องจากว่าส่วนผสมที่เราเอามาผสมนั่นนะครับจะบ่จะไนโตรเจนต่ำนะครับเจนน้ำขี้เถ้าสิครับไนโตรเจนบ่แทบจะบ่มีเลยนะครับแต่จะมีโพแทสเซียมสูงนะครับเปลือกไข่กับแคลเซียมนะครับพี่น้องช่วยให้ขั้วผลเหนียว เซลล์พืชแข็งแรงนะครับ กากกาแฟโพแทสเซียมนะครับไนโตรเจนนิดหน่อยนะครับ ก็จึงเป็นปุ๋ยที่เหมาะกับพืชในช่วงติดดอกออกผลนะครับ อาจจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนั่นเองหรือบ้านเขาเอิ้นปุ๋ยหวานนั่นเป็นปุ๋ยเคมีนี่ของเขาเป็นปุ๋ยที่ปรุงกันเองนะครับเดี๋ยวชาวทุ่งจะเอามาใส่ครับต้นมะเงาะนะครับโดยการ นะเติมลงไปในหลุมนั่นละนะครับในกระบอกในแน่กระป๋องนะนะครับหลุมธนาคารน้ำใต้ดินนะนะครับอันจริงก็เติมมาสองเที่ยวแล้วนะครับนี่เที่ยวนี้เติมอ่าเจ็ดมือสิบห้ามือเติมเท่านึงเสร็จครับพี่น้อง นะครับอ่ะ ผสมกันเนาะเนี่ยผสมใส่กับน้ำที่เตรียมมาเนี่ย นะครับนี่ อ่าเลยนะครับน้ำสิบลิตรใส่บ่ตายตัวแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ประมาณ สี่ห้าซ้อนแกงก็ได้นะครับประมาณนี้ครับนี่ เนี่ย เนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ผมผมทิ้งไม่หน่อย แล้วจะได้เฮ็ดไว้เยอะน้ำขี้เถ้าก็จะเฮ็ดไว้เยอะนะครับ แล้วก็ คนคนคนให้ละลาย แล้วก็เติมลงไปในหลุมมัน ที่ว่าหลุม เนี่ยนั่นน่ะนะนะครับเอาเติมเลยนะ เพื่อให้เขาลงไปสู่รากพืชโดยตรงนะครับ ไปหาหากพืชเลยอยู่ข้างล่างพุ่นละนะครับบ่ต้องใส่เทิงๆส่วนจะถึงหากพืชเสื้อสิซึมลงไปแล้วเส้นดินดูดไว้บ่ถึงซ้ำ แต่ถ้าเขาเติมลงไปในหลุมนี่ซึ่งอยู่ในระดับรากพืช นะครับมันก็จะพอดี มีสองโบก ใส่เลย นะครับ ตุนละถังนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวชาวทุ่งจะไปใส่ละมุดน้ำนะครับแต่เมื่อนี้เอามาใส่ หมากเงาะให้พี่ให้น้องเบิ้งเนื่องจากกำลังติดหมากนะครับ กำลังติดหมากอ่อนเลยนะครับ นี่พี่น้อง อ่ะอีกจัก เก้ามือสิบมือมาใส่อีกเท่านึงนะครับบำรุงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้หมากเขา สมบูรณ์นะเพื่อให้หมากสมบูรณ์ นะพี่น้องนี่เบิ้งนู่นนี่ นะครับประคับประคองซอยกันนะครับ แคลเซียมจะช่วยไม่ให้ผลร่วงง่ายนะครับพี่น้องนะครับ แคลเซียมจะไม่ช่วยให้ผลร่วงง่ายนะครับส่วน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็จะบำรุงหมากบำรุงผลนะครับ มีไนโตรเจนด้วยนิดหน่อยนะครับเพื่อเลี้ยงใบแตกยอดอ่อนอยู่กับมี บ่แม่นว่าให้กินแต่โพแทสเซียมได้ต้อง ที่จริงธาตุอาหารหลักสามตัวไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมพืชต้องการอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาไปใส่อยู่เรื่อยนะครับจะต้องมีเนาะ นะครับเริ่มติดดอกออกผลแล้วพี่น้องนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรโพแทสเซียมนะครับอ่าหลายท่านว่าผลิตจังไหนล่ะสันอ่ะได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ้งแล้วนะครับ อ่าหลายท่านเข้าไปเบิ้งก็คงจะเห็น แล้วโอกาสเหมาะๆจะเฮ็ดให้เบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับอ่าบางท่านอาจจะขี้ข้านค้นหา นะครับเพราะว่าหลายท่านก็ถามเข้ามาจะลงให้เบิ้งแน่ ค้นหาเอาเนาะ <laughs> ค้นอย่างนั้นบ่เห็นว่าซั่นว่า นะครับลงมาโดนแล้วบ่เห็นว่าซั่นนะครับนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ลางคนก็ค้นบ่เป็นเนาะ เปิด โทรศัพท์แต่งขึ้นมาเห็นอะไรก็เบิ่งอันนั้นเลย <laughs> นี่ครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตร โพแทสเซียมสูงนะครับมีองค์ประกอบอย่างแน่มีอย่างผสมเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสจะเทศให้เบิ่งอีกเนาะนะครับมื้อนี้เอามา ใส่มะเงาะเฮานะครับหดผักเลยบ่ จริงๆก็บ่เหมาะนะครับพี่น้องเพราะว่ามันไม่ค่อยมีไนโตรเจนนะครับ ถ้าเฮาเอาไปหดผักนะครับจะทำให้ผักเราแข็งกระด้าง แทนที่จะกรอบหวานบ่แม่นซะละ มันบ่กรอบพี่น้องมันจะแข็งบ้านเฮาเอิ้นว่ามันแข็งแข็งแงะแข็งบ่แซ่บบ่นัว กรอบบ่แซ่บว่าซั่นนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรไนโตรเจนสูง นะครับเช่นปุ๋ยน้ำหมักปลาน้ำหมักจากถั่วเหลืองเนี่ย นะครับจะเหมาะกับผักนะครับ คือจังสูตรที่ชาวทุ่งปรุงขึ้นมานะเอามาให้ยายแก้วหดผักงามหวานกรอบเนาะ นะครับแต่ตัวนี้เป็นสูตรที่สำหรับ บำรุง หมากไม้ให้ออกหมากออกผลนะครับรสชาติดีนะครับ หมากเน่าตัวนี้ก็ คาดว่าจะเห็นหมากปีนี้แหละบุญส่ง นะครับ จากที่ป๋าถิ่มมาเป็นปีนะเอามาบำรุงเอาไม้ฟื้นเอาไม้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับได้รับความชุ่มชื้นจาก ธนาคารน้ำใต้ดินเฮ็ดให้นาดินซุ่ม เอามะเขือเทศมาปลูกใส่ดกกากซากเลยพี่น้องนะครับ ดกเลยผลพ้อยใดกับมักแข้งขมกระดก กระลำอยู่ใกล้กับพ้อยงามไปนํนะครับ มันดีเลยพี่น้องปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เฮาเนี่ยแหละที่ได้จากการหมักของซากสิ่งมีชีวิตซากพืชซากสัตว์เนี่ยนะครับดีนะครับนอกจากเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตสม่ำเสมอ แล้วนะครับยังปรุงดินนะครับเฮ็ดให้ดินร่วนซุยเฮ็ดให้ดินมีคุณสมบัติดี เหมาะแก่การที่จะเพาะปลูกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องบ่แม่นปลูกเอาเทื่อนึงเทื่อเดียวแล้วนะครับ ผู้ลางคนตำปุ๋ยเคมีเขาหนักๆงามเทื่อเดียวเทื่อต่อไปไปปลูกบ่ขึ้นซ้ำ <laughs> เนื่องจากคุณสมบัติของดินแย่นะครับพี่น้องดินแย่ แย่ในที่นี้ก็คือมันบ่เหมาะนะครับเพราะว่ามันบ่ปรับปรุงโครงสร้างดินให้เลย มันให้แต่ธาตุอาหารซื่อๆนะครับให้แต่แนวกิน แต่ แนวนุ่งแนวห่มบ่ให้ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา จะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับ หมากเงาะต้นนี้นะครับหนึ่งเดียวของสวนเรา จะเป็นหมากบ่เออจะได้กินบ่เป็นละละหมาก จะใหญ่บ่รอด ซบแห้งซบกาไปได้ซ้ำใดอ่าจะมาเบิ่งกันเนาะ นะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยอันนี้ละสูตรโพแทสเซียมนี่ละบำรุงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมากเขาจะ ได้กินเนาะนะครับเอาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับพ่อใจสะทุ่งคลิปนี้สวัสดีครับ